สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อฟาร์มอะไรครับ
ครับ ชื่อกมลพันธ์ฟาร์มควายงามเมืองเชียงใหม่ครับ
โอ้สุดยอดมากครับวันนี้มีตัวไหนออกมาประกวดไหมครับ
ครับ อ๋อตัวนี้ชื่อน้องไหมทองครับ
น้องไหมทอง โอ้โหสุดยอดครับ
อายุสิบหกเดือน
กี่เดือนแล้วครับนี่
สิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือนป๊าด
เป็นพ่อเป็นเจ้าหมูกมลพันธ์
โอ้เป็นเจ้าหมู
เป็นพ่อพันธุ์ของเราเองครับ
อ๋อพ่อพันธุ์เองใช่ไหมครับ
แล้วก็แม่ แม่เป็นแม่ของแม่เป็นสายดาวซีพีครับ
สายดาวซีพี
ครับผม
โอ้ตาแต้มแก้มจ้ำ เอกลักษณ์ชัดเจนครับผม นี่ครับ ลำตัวยาวสวย
เพิ่งมาสนามแรกครับ
เพิ่งมาสนามแรก
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยใช่ไหมครับ
ครับผมจะตื่นตื่นหน่อย
โอ้ประมาณสิบหกเดือนแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมสิบหกเดือนครับ
อืม สนามแรกฝากติดตามด้วยนะครับ ชื่อน้องอะไรนะครับ
น้องไหมทองครับผม
น้องไหมทอง ฝากติดตามน้องไหมทองด้วยครับจากฟาร์ม
ครับผม กมลพันธ์ฟาร์มควายงามเมืองเชียงใหม่ครับ
กำหนดพัฒน์ โอ้โห ฝากผมฝากติดตามด้วยนะครับนี่ครับใครเป็นเอฟ
ฝากติดตามด้วยครับ
ซี มาจากเชียงใหม่เลยนะครับผมเดินทางมาไกล นี่ครับ
สิบห้าชั่วโมงครับผม
สิบ สิบห้าชั่วโมง
ครับผม
ป๊าด
มาด้วยใจจริงๆ
มาด้วยใจมากเลยครับนี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี นี่ครับ ฝากติดตามน้องไหมทองด้วยนะครับ นี่ครับ มาจากเมืองเชียงใหม่ เดินทาง สิบห้า ชั่วโมงนะครับผม มาด้วยใจรักนะครับผมครับผมขอบพระคุณมากนะครับคุณพี่ ขอให้โชคดีครับ ขอบคุณครับ